ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไปจนถึงหลักหมื่น ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่ได้เก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า เหรียญนับเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากบรรดาเกจิคณาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่วัสดุที่ใช้จัดสร้างจะเป็นเนื้อทองแดงบ้าง เนื้อเงินบ้าง เนื้อทองคำบ้าง ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นการถวายเจ้านายหรือแก่กรรมการให้ลูกศิษย์ลูกหา เช่าบูชาเพื่อหารายได้มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆในบวรพระพุทธศาสนา สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นโดยโรงงานนั้นส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือ 9 อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมเช่าหาตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีราคาเช่าหาที่แพงขึ้นเรื่อยๆในชุดที่2อันดับที่1เหรียญเสมาไหว้ข้างพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 พ่อท่านคล้ายจันทสุวรรณโนวัดสวนขันอดีตพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการยกย่องและขนานนามว่าเทพเจ้าของคนใต้ ปัจจุบันยังได้มีการนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านเข้าร่วมเป็นมวลสารพุทธคุณในการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆของจังหวัด เพราะจิตติศัพท์และเกียรติคุณของท่านเป็นที่ศรัทธาและเคารพเลื่อมใสอย่างมาก ตามประวัติเหรียญพิมพ์เสมาไหว้ข้างพิมพ์นี้สร้างในปี 2500 ซึ่งบล็อกศูนย์กลมเป็นบล็อกที่นิยมโดยพ่อท่านคล้ายเป็นผู้ปลุกเสก และแจกเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ที่เสียสละทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาศาสนะวัดหาดสูงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งวัดหาดสูงแห่งนี้เป็นวัดของพระอุปชากายคงคะสุวรรณโนผู้เป็นพระอุปชาของพ่อท่านคล้ายนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จัดเป็นเหรียญชุดยอดนิยมของพ่อท่านคล้ายที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ใครได้มีไว้บูชาจะโชคดีเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เหรียญพิมพ์เสมาไหว้ข้างมีการจัดสร้างหลายวาระทำให้เกิดการสับสนสำหรับผู้ที่เริ่มสะสม ในสายนี้ เพราะมีทั้งการนำบล็อกแม่พิมพ์ชุดเดิมมาปั๊มเพิ่มในคราวหลังหรือการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่แต่ยังระบุปีพ.ศ. 2500 ซึ่งเป็นการย้อนพ.ศ. หรือแม่พิมพ์ที่แกะขึ้นมาใหม่หลังจากพ่อท่านคล้ายได้มรณภาพไปแล้วก็มีจึงจำเป็นต้องศึกษาให้ดี ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญเสมาไหว้ข้างพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2500 บล็อกแรก ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่2เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวิรยังวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2510 หลวงพ่อวิรยังท่านเป็นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเป็นพระรุ่นเดียวกับหลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่หลอดหลวงตามหาบัวเป็นต้น หลวงพ่อวิรยังจึงนับเป็นศิษย์สายตรงรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่มั่น ท่านเป็นหลักชัยของพระกรรมฐานสายพระป่าในเมืองหลวงที่ซึ่งได้พยายามถ่ายทอดสอนธรรมะและกรรมฐานให้กับประชาชนทั่วไปทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สำหรับหลวงพ่อวิรยังแม้ว่าท่านมีลูกศิษย์นับถือเยอะแต่หลวงพ่อก็ไม่ค่อยจะเน้นสร้างวัตถุมงคลมากนักถ้าจะสร้างก็เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเมื่อท่านสร้างวัตถุมงคลก็ต้องทำโดยวัดเป็นผู้จัดสร้างจะไม่มีเรื่องพุทธพาณิชย์มาเกี่ยวข้อง พระของท่านทุกรุ่นมีเจตนาการสร้างดีนอกจากท่านจะปลูกเสกเดี่ยวแล้วยังได้เชิญพระเกจิสายกรรมฐานมาร่วมปลูกเสกอีกมากมายในแต่ละครั้ง หลวงพ่อวิรยังท่านเป็นพระที่มีบารมีสูงมากๆสามารถสร้างถาวรวัตถุต่างๆที่มีมูลค่านับร้อยนับพันล้านได้ภายในไม่กี่ปี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเป็นที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาของวัดธรรมมงคล มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่มากในสมัยนั้น เคยเห็นรูปเก่าๆของวัดธรรมมงคลที่ถ่ายรูปหมู่พระสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นที่มาปลูกเสกในงานวัดธรรมมงคลมากมายเช่น หลวงปู่จันทร์เขมปัตโต หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องเป็นต้น เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวิรยังมี2แบบก็คือเป็นแบบเสมาและแบบรูปไข่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อวิรยังวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานครปี 2510 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราจังหวัดกำแพงเพชร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2510 หลวงพ่อสว่างอุตโรหรือพระครูวิบูลย์วชิรธรรมแห่งวัดท่าพุทราตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาเมื่อครั้งที่หลวงพ่อสว่างยังมีชีวิตท่านได้จัดสร้างเหรียญปลอดภัย จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2510 เพื่อถวายบูชาครูแด่หลวงพ่อสว่าง ลักษณะเหรียญปลอดภัยเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วงในตัวด้านหน้าเหรียญมีขอบนูนรอบเหรียญตรงกลางเหรียญเป็นรูปนูนหลวงพ่อสว่างหันหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านบนมีตัวหนังสือเขียนว่าที่ระลึกปลอดภัยส่วนด้านล่างและ ด้านข้างมีตัวหนังสือล้อมรอบหลวงพ่อเขียนว่า พระครูวิบูลย์วชิรธรรมวงเล็บตโร ด้านหลังเหรียญมีขอบเรียบ ตรงกลางเหรียญเป็นยันน้ำเต้าภายในยันมีอักขระขอมะอาอุและมียันอุณาโลมที่ยอดน้ำเต้ารอบยันน้ำเต้ากำกับด้วยอักขระขอมหัวใจกอบเพชรทัสสมุสิมะมิ ส่วนด้านล่างของยันมีตัวหนังสือ 26 เมษายน 2510 เหรียญหลวงพ่อสว่างรุ่นปลอดภัยนี้หลวงพ่อสว่างอธิษฐานจิตปลูกเสกเดี่ยวตลอดไตรมาสเชื่อว่าเป็นเหรียญที่มีความขลังสูงเนื่องจากประกอบพิธีตามแบบโบราณจารย์ ในการปลูกเสกปัจจุบันจัดเป็นเหรียญยอดนิยมในพื้นที่อีกเหรียญหนึ่งของเมืองกำแพงเพชร ปัจจุบันวงการได้แยกบล็อกพิมพ์อย่างเป็นทางการรวมทั้งสิ้น 8 บล็อกนิยม การจัดสร้างเป็นเนื้ออาวาก้าชุบนิกเกิล ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราจังหวัดกำแพงเพชรปี 2510 ก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบล็อกนิยม และก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่น2หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2511 มูลเหตุในการจัดสร้างเหรียญรุ่น2ก็สืบเนื่องมาจากการหายป่วยหนักของหลวงปู่ขาว ชนิดว่าไม่น่ารอดลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ร่วมสมัยกับท่านเช่นหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่บัวหลวงปู่ชอบหลวงปู่เทศหลวงปู่หลุยหลวงตามหาบัว และอีกหลายท่านได้พากันมาชุมนุมจัดงานพิธีสมโภชกรณีหายป่วยของท่าน พร้อมจัดสร้างพระเครื่องเป็นที่ระลึก พิธีปลุกเสกจัดขึ้นในถ้ำกองเพลเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมในปีพ.ศ.
2511 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ขาว เป็นการฉลองหายป่วยและเป็นการฉลองเจดีย์วัดถ้ำกองเพลไปพร้อมๆกันด้วย หลวงปู่ขาวจุดเทียนชัยเล่มหนึ่งหลวงตามหาบัวจุดอีกเล่มหนึ่งจากนั้นเสกกันทั้งคืนยังรุ่นเช้า หลวงปู่ขาวประเดิมเสกก่อนเพื่อนจากนั้นครูบาอาจารย์องค์อื่นๆก็ร่วมเสกจนครบทุกองค์จึงนับว่าเป็นพิธีหมู่ของพระกรรมฐานอีกพิธีหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ถูกแจกออกไปตามกองทหารและตำรวจเป็นส่วนใหญ่ จึงปรากฏประสบการณ์มากมาย เพราะสมัยก่อนแถบจังหวัดอุดรธานีพื้นที่ป่าเขาทั่วๆไปเป็นเขตผู้ก่อการร้ายเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สีแดง หากไปแจกให้กับพ่อค้าประชาชนก็คงเงียบไม่มีเรื่องโลดโผนอะไร ประสบการณ์เด่นๆจึงเป็นเรื่องการปะทะกับผู้ก่อการร้ายเรื่องยิงไม่เข้าคงกระพันเป็นหลัก เหรียญกลมหลังเจดีย์เหรียญนี้ ครูชาลีตุระวันสร้างถวายจำนวน 15,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่น2ของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรธานีปี 2511 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญสองพี่น้องหรือเหรียญโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2512 หลวงพ่อเจริญหรือพระครูปัญญาโชติวัฒนะอดีตเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณท่านเป็นน้องชายร่วมบิดามารดากับหลวงพ่อแดง มีอายุอ่อนกว่าหลวงพ่อแดง 5 ปีท่านมีความต้องการที่จะสร้างเหรียญรูปซ้อนขึ้นเพื่อหาเงินมาสร้างและซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างและถาวรวัตถุภายในวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี จึงได้เข้าไปปรึกษาหลวงพ่อแดงผู้เป็นพี่ชายเมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลวงพ่อเจริญจึงจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2512 แล้วนำไปให้หลวงพ่อแดงปลุกเสกก่อน1 พรรษา ภายหลังจึงจัดทำพิธีพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดทองนพคุณ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐท่านจะไม่รับกิจนิมนต์นอกจังหวัดเพชรบุรี โดยเฉพาะการปลูกเสกวัตถุมงคล วิธีปลูกเสกของท่านคือท่านจะปลูกเสกเดี่ยวหากต้องการให้หลวงพ่อแดงปลูกเสกวัตถุมงคลต้องนำมาที่วัดเขาบันไดอิฐเท่านั้น ยกเว้นการปลูกเสก2 ครั้งที่ท่านยอมไปปลูกเสกนอกวัดเขาบันไดอิฐคือครั้งแรกที่วัดทองนพคุณ วัตถุมงคลก็คือเหรียญโบสถ์ลั่นนั่นเอง และครั้งที่2ที่วัดพลับพลาชัย เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญในขณะที่ปลุกเสกเหรียญรูปซ้อนดังกล่าวในพระอุโบสถนั้นเกิดเสียงลั่นที่โน่นที่นี่ภายในโบสถ์บรรดาญาติโยมและผู้ศรัทธาที่อยู่ในโบสถ์ต่างก็สอดสายสายตามองไปภายในรอบๆโบสถ์ ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติโบสถ์จะร้าวลั่นแตกพังลงมาหรือไม่ ปรากฏว่าสภาพภายในก็เป็นปกติ เหรียญโบสถ์ลั่นนั้นจัดสร้างมีสีเนื้อด้วยกันมีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงิน และเนื้อทองแดงรมดำ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญสองพี่น้องหรือเหรียญโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญวัดเขาบันไดอิฐปี 2512 นี้ ก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญหน้าบันหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 พระเดชพระคุณหลวงพ่อมุมอินทปัญโยหรือพระครูประสาทขันธคุณแห่งวัดปราสาทเยอเหนืออำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นพระสมถะ และเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างยิ่งมีวัดปฏิบัติงดงาม อุปนิสัยของท่านใจดีและเยือกเย็นเป็นที่พึ่งของชาวอีสานใต้และคนทั่วประเทศ โดยจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีพื้นที่อยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชาซึ่งชาวเขมร ก็ยังให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากหรือแม้แต่ชาวต่างชาติ บรรดาทหารนาวิกโยธินชาวอเมริกันที่เคยมาตั้งฐานทัพต่อสู้สงครามเวียดนามที่จังหวัดอุบลราชธานีต่างก็มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อมุมเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดจัดสร้างเหรียญของหลวงพ่อมุมเป็นภาษาอังกฤษมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินทรงทอดพระกฐินส่วนพระองค์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2514 นับเป็นวัดแรกของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ พระองค์ทรงให้ทางราชการสร้างศาลาพปร.ถวายแก่หลวงพ่อมุมอีกด้วยซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2515 ส่วนเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเหรียญหน้าบันนี้จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชทานศาลาการเปรียญในปีพ.ศ. 2515 โดยมีพระปรมาภิไธยพปร.ประทับไว้ด้านหน้าศาลาหลังนี้ด้วย จึงนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง โดยมีทั้งรูปแทนองค์หลวงพ่อมุมและด้านหลังก็ยังมีพระปรมาภิไธยพปร.ประทับอยู่ด้วย จำนวนการสร้างของเหรียญรุ่นนี้ประมาณ 5,000 เหรียญ ส่วนบล็อกที่นิยมก็คือบล็อก9กากบาท ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญหน้าบันหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ จังหวัดศรีสะเกษปี 2515 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกครูบาผาผ่าวัดผาผ่าอำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 ครูบาผาผ่าปัญญาวโรหรือพระครูปัญญาวรวัฒน์อดีตเจ้าอาวาสวัดผาผ่าอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอดีตเจ้าคณะตำบลแม่คะตวน พระเถราจารย์ชื่อดังของภาคเหนือ นักบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวแม่ฮ่องสอน ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านเป็นที่รับรู้กันเป็นอย่างดี เปี่ยมไปด้วยเมตตาบารมี มีศิลาจาวัตรยึดมั่นในสัมมาปฏิบัติเคร่งครัดในพระกรรมฐาน มีสมาธิแก่กล้า ในห้วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่เคยสร้างวัตถุมงคลใดๆ มีเพียงผ้ายันที่มีคนมาขอท่าน แต่ท่านทำให้เป็นรายบุคคล หลังจากท่านมรณภาพแล้วจึงมีคณะศิษย์ได้จัดสร้างรูปเหมือนพระผงและเหรียญของท่าน เพื่อเป็นอนุสรณ์น้อมรำลึกถึงคุณความดี และประกาศเกียรติคุณของท่านในปีพ.ศ. 2517 มีการจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญเป็นครั้งแรก จัดทำในนามของวัดจิตติวงศ์อำเภอแม่เสรียง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนครูบาผาผ่าครึ่งองค์ เขียนข้างซ้ายว่าพระครูปัญญาวรวัฒน์ข้างขวาเขียนว่า ตนบุญแห่งแม่เสรียง และด้านล่างเขียนว่าครูบาผาผ่า ส่วนหน้าหลังเหรียญเป็นรูปพระบรมธาตุวัดจิตติวงศ์เขียนว่าอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน 2517 รุ่นหนึ่งพิเศษ พระบรมธาตุวัดจิตติวงศ์จำนวนการจัดสร้างประมาณ 10,000 เหรียญ เหรียญดังกล่าวเชื่อกันว่ามีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกครูบาผาผ่า วัดผาผ่าอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพ.ศ. 2517 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญอันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก ออกวัดพับพา อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 เมื่อปีพ.ศ. 2517 วัดพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี กำลังดำเนินการสร้างพระอุโบสถ แต่ขาดทุนทรัพย์จึงคิดไปขอพึ่งบารมีหลวงพ่อเกษม ขอสร้างเหรียญและพระผงรุ่นสร้างโบสถ์วัดพลับพลา และหลวงพ่อก็ได้อนุญาตให้สร้างตามประสงค์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2517 ทางวัดพลับพลาโดย หลวงพ่อพระครูสิรินนทคุณเจ้าอาวาสจึงได้ดำเนินการจัดสร้างพระด้วยกัน3แบบ มีเหรียญ รูปเหมือนของหลวงพ่อเกษม รูปเหมือนเนื้อผงบล็อกเดียวกันกับเหรียญและ พระปิดตาเนื้อผงด้านหลังมีตัวหนังสือไทยอ่านว่าเขมโก และแต่ละแบบจำนวนไม่แน่ชัดแต่คงไม่มากนักเพราะการประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้น ไม่ล้ำยุค สมัย ก้าวหน้าเหมือนสมัยปัจจุบัน คนที่รู้จักหลวงพ่อเกษมในตอนนั้นยังไม่มากมายพอที่จะมีนายทุนกล้าเสี่ยง และอีกประการหนึ่งหลวงพ่อเกษมท่านก็ไม่เคยอนุญาตให้วัดใดๆสร้างวัตถุมงคลในนามของท่านมาก่อน ดังนั้นวัตถุมงคลรุ่นของวัดพลับพลานี้จึงถือได้เป็นวัตถุมงคลรุ่นแรก ที่ไม่ได้สร้างโดยสุสานไตรลักษณ์และได้รับการอนุญาตจากหลวงพ่อเกษมอย่างแท้จริง เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นำขึ้นไปให้หลวงพ่อเกษมปลุกเสกเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2517 ณ สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ในพิธีมนต์ครั้งนี้ได้มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นในวันปลุกเสกนั้นเป็นเวลากลางคืนทางเหนือ หมดฝนแล้วแต่เวลาหลวงพ่อเกษมเดินออกจากกุฏิที่พักของท่านพอมาถึงศาลามุงแฝกประรำพิธีปลุกเสกได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปี้ยง ชาวลำปางจึงตั้งชื่อพระรุ่นนี้ว่ารุ่นฟ้ารั่น พระชุดนี้เริ่มออกจำหน่ายจ่ายแจกในวันที่ 9 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2517 ที่วัดพลับพลาจังหวัดนนทบุรี และได้เงินสมทบ จากพระชุดนี้จนสามารถสร้างพระอุโบสถวัดพลับพลาจนสำเร็จ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกออกวัดพลับพลาจังหวัดนนทบุรีปีพ.ศ. 2517 นี้ ก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2518 ประวัติการสร้างเหรียญรุ่นสุดท้ายนั้นเริ่มต้นที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ของจังหวัดนครปฐม ได้มาทำพิธีล้างป่าช้าที่วัดดอนยายหอมราวปลายปีพ.ศ. 2517 และได้ถือโอกาสขออนุญาตจัดสร้างพระของท่านสักรุ่น ทั้งนี้เพื่อจะหาทุนไว้ใช้ในการดำเนินงานของมูลนิธินั่นเอง หลวงพ่อเงินท่านได้ฟังแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ของประชาชน ท่านจึงอนุญาตไป โดยท่านได้กำชับให้ใส่คำว่ารุ่นสุดท้ายไว้ในเหรียญด้วย ซึ่งนำความแปลกใจให้ทุกคน เพราะตอนนั้นท่านยังดูแข็งแรงอยู่มากทีเดียว และหลายคนเชื่อว่าท่านรู้สังขารของตนเองจึงกำชับให้ใส่คำว่ารุ่นสุดท้ายท่านลงไป เพราะพอปลุกเสกเหรียญรุ่นสุดท้ายเสร็จไม่นาน หลวงพ่อเงินท่านก็ล้มป่วยลง นอกจากนี้หลวงพ่อเงินท่านยังพูดกับลูกศิษย์อีกด้วยว่า รุ่นสุดท้ายแล้วต้องทำให้ดีหน่อย จำนวนที่สร้างว่ากันว่าทุกบล็อกทุกพิมพ์มีจำนวน รวมถึง 84,000 องค์ เนื่องจากจำนวนสร้างรุ่นสุดท้ายนั้นมากเสียจนต้องใช้เวลามาก ขณะที่ว่าตัวตัดเหรียญรุ่นนี้ยังมีถึง 4 ตัว แต่กว่าจะเสร็จตามจำนวนที่ต้องการ ก็ไปสำเร็จเอาในช่วงของปลายปีพ.ศ. 2518 และออกจำหน่ายให้ในตอนต้นปี 2519 อีกทั้งพอกลางปี 2519 หลวงพ่อเงินท่านก็เริ่มป่วย จึงเชื่อว่าท่านเองมีญาณรู้การสังขารของท่าน จึงได้กำหนดไว้เช่นนั้น และเมื่อพระสร้างไว้มากพอในปี 2519 ตอนที่สุขภาพท่านไม่สะดวกที่จะจัดสร้างพระแล้ว ก็ยังมีพระให้วัดดอนยายหอมได้นำออกมาให้เช่าอย่างเพียงพอ พระรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยการสีเนื้อมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะและเนื้อทองแดง และมี2พิมพ์ก็คือพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม ปี 2518 นี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ 9 อันดับพระเหรียญ พระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่มีค่า ตั้งแต่หลักพันขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนที่ได้รับความนิยมเช่าหา กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆในชุดที่ 2 และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ